بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความปราณี ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้อง ผู้ศรัทธาทุกๆท่านนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพบกันอีกครั้งหนึ่ง ในช่วงนี้ นะครับ ไม่ต้องแปลกใจ นะพวกเรา ตื่นตัวในเรื่องของศาสนากันเยอะ นะพวกเราเป็นห่วงตัวเองในวันกิยามะห์กันเยอะ ความรักที่มีให้ ต่อคนที่อยู่ในสังคมเนี่ย ก็ให้พอประมาณ นะความรักที่มีต่อพ่อแม่ ก็ทำหน้าที่กันไปตามหลักการตามหลักคำสอนของศาสนา เราทุกคนเกิดมา มี บ่วงคล้องคอเราอยู่แล้ว นะครับนั่นก็คือบ่วงของอัลอิสลาม แล้วก็ห่วงเนี้ยที่เราต้องยึดมั่นแล้วก็ปลอดภัยมากที่สุดก็คือห่วงที่เป็นอิสลามนี่แหละ แต่ถ้าวิถีชีวิตของเรายึดมั่นในสิ่งที่เป็นหลักความเชื่อ หลักการดำเนินชีวิต ที่เราเชื่อว่ามันน่าจะเจริญ ตามนบีตามรอซูลตามอัลกุรอานแล้วไม่พัฒนา ต้องกะลิมะกันใหม่แล้วมั้ง เพราะว่า วันนี้เนี่ย พี่น้องรู้ไหม จะบรรยายแต่ละครั้ง พอมานั่ง คนนี้ก็มาเล่าเรื่องคนนู้นก็มาเล่าเรื่อง ดีไหมมันก็ดี จะบอกไม่ดีมันก็ใช่ เราเนี่ย จะเป็นคนที่สอนให้คนอื่นรู้อิสลามแล้วก็มีความยุติธรรมกับหลักการ ก็ต้องไม่เอาอารมณ์ของเราเนี่ยมาคล้อยตามกระแสมากนัก จะบอกว่าไม่คล้อยตามกระแสก็ไม่ได้นะ ขณะเดียวกันที่อิสลามพูดแบบนี้แล้วสิ่งที่เราได้ยินตรงกันข้ามเนี่ยมันก็เครียดแล้ว ทำไมนบีเวลาจะออกจากบ้าน เหมือนกันเลยยุคปัจจุบันเนี่ยเหมือนกันคล้ายๆกันน่ะนบีจะออกจากบ้านเนี่ย คนก็จะมาหานบีวิ่งกรูเข้ามาหานบีแล้วก็จะมาบอกนบีบอกนบีไอ้คนเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไอ้คนนี้เป็นแบบนี้มารายงานให้นบีทราบว่าคนไม่ดีมี เจตนาไม่ดีกับท่านนบีคนนี้ตำหนินบีคนนี้ด่านบีนบีบอกว่าฉันอยากจะออกจากบ้านในสภาพที่หัวใจของฉันเนี่ยหัวอกของฉันเนี่ยมัน อะไรนะมันมันปลอดโปร่งอ่ะมันสดใส ปราศจากสิ่งที่จะมาทำให้คิดก่อนอ่ะ คือถ้ามามีมีคนมาบอกนบีว่านบีมีคนตรงเนี้ยนะด่านบีอยู่จริงๆแล้วนบีจะออกไปหาผู้คนเนี่ยหัวใจสบายไง แม้ว่าคนที่ด่านบีแต่แต่นบีไม่รู้พอนบีเจอนบียิ้ม คนจะด่าศาสนาด่าสุนนะนบีเจอนบีก็ยิ้มแล้วนบีก็เป็นปกติของท่านพูดคุยเป็นเรื่องธรรมดาแต่เมื่อนบีรู้ว่ามีใครสักคนหนึ่งมาตำหนินบีตำหนิอิสลามเนี่ยนบีโกรธเวลาไปเผชิญหน้ากับคนคนนั้นเนี่ยจะไม่เป็นเผชิญหน้าแบบในรูปแบบที่เป็นปกติธรรมดานบีก็จะตำหนิจะเตือนจะจะพูดว่าคนที่ไม่เอาหลักการของศาสนา ที่เวลามาบรรยายเนี่ย พี่น้องก็ไปฟังเรื่องศาสนามานะว่าไอ้นู่นได้ไหมไอ้นี่ได้ไหมเขาก็บอกว่าได้ นะก็ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรหรอกครับก็เรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเอามาจนกระทั่งเป็นเรื่องเป็นราวแต่เราก็รู้ว่ามันไม่มีในตำราหาหลักฐานตรงๆก็ไม่ได้นะก็อยากจะทำกันถ้าเราพูดแล้วเขาไม่เชื่อก็ต้องปล่อยให้เขาทำ เราไม่ต้องไปเป็นศัตรูกับเขาเจอหน้ายังให้สลามไม่ให้สลามเหมือนเดิม เยี่ยมได้ไหมเยี่ยมได้เหมือนเดิมแต่ในความผิดความชั่วฮารามบิดาที่เขาทำก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ระหว่างเขากับอัลลอฮ์แต่เราหยุดพูดตักเตือนได้ไหมหยุดเตือนไม่ได้ เราคล้อยตามได้ไหมคล้อยตามไม่ได้ร่วมได้ไหมร่วมไม่ได้ เอาศาสนาเนี่ยพี่น้องเองไม่ได้เรียนรู้ภาษาอาหรับ ไม่ได้เข้าใจศาสนาอย่างลึกซึ้งอยู่ในห้องเรียนเหมือนกับครูหลายๆคนเนี่ย ก็ต้องใช้สติปัญญาที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยใคร่ครวญ ไม่ใช่คิดเองนะใคร่ครวญ เขาจะถามว่า อะไรนะอิซิกุโบทำได้ไหม ไหนลองแปลเป็นภาษาอาหรับที่มันเป็นคำวิชาการศาสนาหน่อยสิว่าไอ้คำว่าอิซิกุโบเนี่ยมันมีคำอะไรในภาษาอาหรับอ่ะ ไหนภาษาอาหรับเขาสอนยังไงคำว่าอิซิกุโบน่ะแปลเป็นภาษาอาหรับหน่อยเอามาจากบทไหนคำสอนไหนของหะดีษนบี พอมาปรากฏคำว่านิยามอิซิกุโบเนี่ยก็ลากมาเลยอ่านนู่นเริ่มตรงนี้จบตรงนั้นในช่วงเวลานั้นพิธีกรรมนี้ มาจากไหนไปไม่ถึงนบีก็ยังอยากที่จะเอาคำสอนเหล่านี้ให้มาเป็นอิสลามให้ได้ ทำไมล่ะจะไปอ่านไม่ได้ล่ะกุรอานในกุโบนบีไปละหมาดแต่ยังอ่านฟาติฮะห์ถ้าอยากจะทำตามนบีน่ะขอร้องไม่ต้องตีความไปเลยยืนละหมาดในกุโบเหมือนนบีครั้งเดียวนะนบีไปยืนก็อ่านฟาติฮะห์ถ้านอกเหนือจากนั้นไม่ต้องอ่าน ผมกำลังจะบอกว่าหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้คืออย่าเอาปัญญา อย่าเอาอารมณ์ของเรามานำหน้าหลักการ หลักการศาสนาเนี่ยมาตะมาก่อน ความรู้สติปัญญาที่มีอยู่เนี่ยศึกษาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจตามตัวบท ภาษาเนี่ยมันใกล้เคียงกัน อิสลามลงมาในเป็นภาษาอาหรับอาหรับเขาก็อธิบายคนอาหรับซอฮาบะห์ตาบีอินเขาก็อธิบายไว้คนที่เข้าใจภาษาที่เรียนรู้เขาก็ถ่ายทอดมาเป็นภาษาที่ให้พวกเราเข้าใจได้มันไม่ห่างไกลกันหรอก แต่มันเป็นที่น่าแปลกใจ เรื่องเล็กๆน้อยๆถูกถ่ายทอดอธิบายทั้งในอัลกุรอานและหะดีษซอฮาบะห์ตาบีอินเนี่ยเขาเคร่งครัดกันพฤติกรรมเป็นหมื่นเป็นแสนพฤติกรรมที่ซอฮาบะห์ทำแต่คนอย่างเราเนี่ยทำไม่ได้ หรือไม่ได้ทำ ไอ้คนที่ว่าอาเลมอาเลมเนี่ยที่ว่ารู้รู้เจ๋งๆเนี่ยก็ไม่ได้ทำความประพฤติก็ไม่มีก็ไม่สามารถ คงความเป็นคนดี ตลอดต่อเนื่องได้แต่สร้างความ ปั่นป่วนวุ่นวายให้กับสังคมพยายามจะอธิบายว่าอ่านได้ทำได้ถ้ามันไม่มีรูปแบบจะทำทำไม เอาถ้านบีไม่ทำเราต้องทำมันมีเวลาคิดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ว่านบีเนี่ย อัลลอฮ์ให้อภัยโทษแล้วมะซูมแล้ว ทำแค่นั้นพอ เราเนี่ยเป็นมีบาปเยอะต้องทำเยอะๆถ้าหากว่าคำพูดนี้ประโยคนี้เป็นสัจธรรมจริงต้องมีไม่ในอัลกุรอานก็หะดีษต้องมี แต่อัลลอฮ์เนี่ยตีกรอบไว้แล้วว่า ว่าอัลยาวะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนะ วันนี้หมายถึงวันที่มุฮัมมัดนบีของเราจะจบชีวิตลงนะ อัลลอฮ์บอกอัลยาวะอักมันตุละกุมดีนะกุมช่วยกันอธิบายหน่อย ว่าศาสนาที่ฉันกำลังให้สมบูรณ์แล้วนบีจะจบชีวิตลงในศาสนาสมบูรณ์แล้ว คำว่าสมบูรณ์แล้วทำแค่ไหนจบอยู่แค่นั้นไม่ต้องเติม อัลลอฮ์พอใจแล้วกับศาสนาอิสลามที่ยี่สิบสามปีทำแค่นี้พอละ อัลลอฮ์ย้ำบอกว่าละกัดคานะละกุมฟีรอซูลิลลาห์อุสวะตุนฮะซะนะห์ ก็นบีเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดแล้วนะนบีทำแค่นี้ ชั้นไหนเราจึงสามารถสร้างแบบอย่างขึ้นมาล่ะใครหรือที่ทำอ่ะนอกจากนบีน่ะมีใครอีก อัลลอฮ์เราเอาอิสลามมาจากอัลลอฮ์และรอซูลเอาอิสลามมาจากนบีเรายังอยากที่จะไปเอาคำอธิบายมาจากคนอื่นอีกเหรอ อันนี้มันเป็นสิ่งที่อยากจะบอกว่าวันนี้เราจะเอาปัญญาของเรามานำหน้าหลักการใช่ไหม ท่านอาลีอิบนุอบีตอเลบ นี่จะปล่อยให้เราคิดกันเองก็เหมือนแบบเหมือนปัจจุบันนี่แหละ อาลีอิบนุอบีตอเลบบอกว่าเรากานัดดีนุบิรรอยีถ้าหากว่าศาสนามันอยู่ที่ความคิดของเราอะเราจะคิดเองอะนะ ละอัสฟะลคุฟฟิเอาลาบิลมัส ด้านข้างล่างข้างใต้เนี่ยใต้เท้าของคุฟน่าจะสมควรจะเช็ดมากกว่าข้างบนเสียด้วยซ้ำแต่ทำไมล่ะเวลาเราเช็ดคุฟแล้วอาบน้ำละหมาดใส่คุฟเราลูบแค่ข้างบนลูบข้างบนอย่างเดียวข้างล่างไม่ลูบก็ศาสนาไม่ได้อยู่ที่สติปัญญาหรือความคิดของเราอยู่ที่หลักการที่ท่านนบีนำมา ในอายะห์กุรอานซูเราะห์อันนัจมีซูเราะตุนนัจมี อัลลอฮ์บอกอย่างนี้ อัลลอฮ์บอกว่าวันนัจมีอิซาฮาวาอัลลอฮ์ขอสาบานต่อดวงดาวเมื่อมันคล้อยต่ำลง มาฎอลละซอฮิบุกุมวะมากอวา อัลลอฮ์บอกว่ามาฎอลละซอฮิบุกุมตอนนั้นเนี่ยนบีเนี่ยอายุสี่สิบเริ่มรับวะฮีใหม่ๆอัลลอฮ์ก็สาบานต่อดวงดาวและนบีว่าอายุสี่สิบปีได้รับวะฮี นะตอนนั้นก็อายุอ่อนกับผมสักห้าปี นะผมแก่กว่านบีตอนนั้นนะห้าปีนบีสี่สิบปีเพิ่งรับวะฮีอ่ะ แล้วอัลลอฮ์ก็บอกว่าวันนัจมีอิซาฮาวามาฎอลละซอฮิบุกุมวะมากอวา ซอฮิบุกุมแปลว่าสหายของพวกท่านหมายถึงมุฮัมมัดนะพวกของท่านคนของท่านนะที่เติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ได้ฎอลละไม่ได้หลงทาง ไม่ได้เข้าใจอะไรผิดไม่ได้ปฏิบัติตามในสิ่งที่ผิดเขาไม่ได้พูดผิด วะมายันติกุอานิลฮาวาอินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา แต่สิ่งที่มุฮัมมัดพูดเนี่ยเขาไม่ได้พูดจากอารมณ์ เขาพูดจากวะฮีที่อัลลอฮ์ให้มาดังนั้นสิ่งที่เป็นหลักการของศาสนาอย่าคิดเองอย่าทำเองอย่าพูดเองแต่ที่ท่านนบีพูดมุฮัมมัดเขียนไม่เป็น อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ เมื่ออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เนี่ยจะไปเอาความรู้จากไหนมา ใครจะเป็นหมอผีใครจะเป็นครูของท่านนบีที่แอบประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้กับท่านนบีแล้วก็พูดได้เป็นประโยคแบบนี้ วิชานะฮูสรฟไวยากรณ์อาหรับทั้งหมดที่ออกมาตัวอย่างนั้นนี่นั่นสระทุกตัวยกจากอัลกุรอานทั้งหมดเลยนบีมูฮัมมัดเป็นตรงไหนอ่ะ ไม่มีเลยไม่เป็นเลยแต่หลักวิชาภาษาอาหรับ ตรวจสอบได้เป็นบรรทัดฐานจากอัลกุรอานยกตัวอย่างอ้าวหลักเกณฑ์นี้จากอัลกุรอานนบีไม่เคยเรียนแต่พูดได้แสดงให้เห็นว่ามันเป็นสิ่งวิเศษไง มันเป็นเรื่องอัศจรรย์มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายเหนือความสามารถของมนุษย์ทั่วไปที่เรียกว่ามุอญิซะห์ อ่ะ ถามว่าวันนี้หลักการของศาสนาทำไมวันนี้เราเนี่ยชอบใช้ความรู้สึกใช้อารมณ์หรือเอาปัญญาของเราคิดเองโดยปราศจาก คำชี้นำที่มาจากศาสนา แล้วมันก็ไม่ได้มีเรื่องเดียวด้วยที่เราเอาอารมณ์มานำหน้า มันมีหลายเรื่องทั้งในเรื่องที่เป็นอิบาดะห์ในเรื่องที่เป็นมุอามาลาตเรื่องการปฏิบัติโดยทั่วไปเรื่องอัคลากมารยาทเรื่องการเมืองการปกครองก็เหมือนกันเราใช้อารมณ์แล้วผลออกมาเป็นยังไง ไหนลองดูซิความสุขที่เกิดจากการเอาอารมณ์ตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานน่ะ แต่งงานแล้วเคยทะเลาะกันไหมกับแฟนกับภรรยาลูกกับพ่อเคยเถียงกันไหมเรากันเองกับคนในสังคมเคยมีปากเสียงกันไหมแล้วสิ่งที่เราจะต้องยุติความขัดแย้งของเราเอามาจากไหน อืม เราบอกว่าไม่เอาอารมณ์มาเป็นใหญ่แล้วถ้าอารมณ์เราบอกว่าเราต้องหยุดล่ะนี่ไงตามอารมณ์ถ้าอารมณ์บอกให้หยุดนั่นหมายความว่าเราสยบต่อหลักคำสอนของศาสนา มีอายะห์อัลกุรอานนะพี่น้อง ได้อ่านให้ฟัง เป็นอายะห์กุรอานที่กำลังจะพูดถึงว่าสาเหตุที่พวกเราเนี่ย ไม่ค่อยเอาหลักการกันมากเท่าไหร่เอาแต่หัวใจของเรากับอารมณ์ใฝ่ต่ำ เพราะอัลลอฮ์บอกในอัลกุรอานบอกว่าซุยยินะลินนาซิฮุบบุชชะฮาวาต อัลลอฮ์บอกซุยยินะลินนาสมันถูกประดับประดาให้กับมนุษย์แล้วมันถูกทำให้สวยงามสำหรับมนุษย์อยู่แล้วอะไรอะฮุบบุชชะฮาวาต รัก ความรักที่มีต่ออารมณ์ของเราน่ะลุ่มหลงต่อความรู้สึกอยากของเรา คนทุกคนอยากหมดแหละ มีมีความต้องการทางทางทางอารมณ์ทุกคนเลยอยากกินอยากสวยอยากหล่ออยากทำทุกอย่างทั้งหมดเลยอะไรที่มันเป็นเรื่องดุนยาที่มันมีความสวยงามที่โลกเขาเสกสรรขึ้นมาเนี่ยเราอยากได้เราทำทุกอย่างเลย เหมือนบ้านเห็นไหม อยากจะเป็นแบบนี้รถก็จินตนาการต้องแต่งแบบนี้อุปกรณ์ต่างๆแบบนี้ชีวิตของเราต้องสวยหรูเราก็ต้องอยากได้นี่ไงอัลลอฮ์บอกซุยยินะลินนาซิฮุบบุชชะฮาวาติมินันนิซาอิวัลบานีน จากบรรดาผู้ที่เป็นสตรีได้แก่สตรีเนี่ยอัลลอฮ์ก็ส่งมาเป็นเครื่องประดับบนโลกดุนยาเหมือนกันนะ อัลลอฮ์ให้ผู้หญิงมาพอผู้หญิงมาแล้วผู้ชายชอบไหมชอบ วัลบานีนลูกหลาน ลูกผู้ชายอยากได้ลูกผู้ชายเยอะๆวัลกอนาตีริลมุกันตะระมินัดซะฮบิวัลฟิดดะและก็ทองคำอันมากมายวัลค็อยลิลมุซาวมะติวัลอันอามิวัลฮัร อัลลอฮ์ให้ม้ามาให้ปศุสัตว์มาให้เรื่องสวนไร่นามา ซาลิกะมะตาอุลฮายาติดดุนยาเนี่ยเป็นมะตามันเป็นปัจจัยยังชีพมันเป็นสิ่งที่จะมาอำนวยประโยชน์ให้เราเคลิบเคลิ้มหลงไหลในโลกดุนยา มีใครไม่ชอบไหมที่อัลลอฮ์กล่าวไว้ในอัลกุรอาน มันอาจจะมีสิ่งบางบางอย่างที่บ้านเราน้อยก็คือม้าบ้านเราไม่ค่อยมีแต่ในอดีตเขามีเยอะ แสดงว่า ผู้หญิง นี่ลุ่มหลงมาแล้วในยุคประชาชาติของพวกบันิอิสรออีล เสียหายมาแล้วหายนะมาแล้วเยอะแยะเลยปัจจุบันนี้ มันก็กำลังหายนะอยู่โฆษณาอะไรบางอย่าง เขาก็เอาผู้หญิงมาโฆษณาใช่ไหม ซึ่งบางครั้งไม่ต้องไม่เกี่ยวข้องแต่เขาเอามาพอมันขายได้ แล้วผู้หญิงมาเนี่ยสมมติโฆษณารถรถยนต์ เอาคุมิยาอย่างนี้ได้ไหม คือเป้าหมายต้องการอะไรล่ะต้องการจะบอกว่าอ๋อรถเนี่ยมันโฉมมันสวยนะอย่างงู้นอย่างนี้ก็เอาผู้หญิงแบบคุมปิดมิดชิดไปเลยแล้วไปยืนคู่กับรถน่ะ เขาต้องการอะไร ถ้าต้องการจะบอกว่ารถมีสมรรถนะแบบนี้แบบนี้มันก็โชว์ให้ดูก็ได้แต่ทำไมต้องมีผู้หญิงแล้วก็ไปถ่ายรูปกันน่ะไปดูกันเต็มเลย อันนี้ที่รู้เพราะว่าหนังสือพิมพ์นะกับโทรทัศน์มันบอกเราเราก็รู้ แล้วเสร็จแล้วภาพที่มันออกมา ไปกันเป็นหมื่นคนซื้อรถกี่คันกี่คน ไปดูอะไรกัน นี่ไงมันคือความเสียหายของคนแล้วคนประเภทนี้แหละที่สังคมเนี่ยตอบโจทย์ความอยากไง อ่ะตากล้องซอและวันหนึ่งเป็นนักการเมือง สมมุติว่าซอและก็ไม่ได้เอาศาสนาอะไรเป็นชาวบ้านธรรมดานี่แหละ วันหนึ่งเนี่ยเป็นนักการเมืองขึ้นมา นักการเมืองก็มีมีอารมณ์ใช่ไหมมีความต้องการมีความอยาก อะไรที่เป็นกฎหมายเนี่ยมันก็ต้องสร้างขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยอยู่รอดอย่าลงโทษแรงเลยใช่ไหมเราติดยามาเราค้ายาบ้าเราเราค้าเราค้าสิ่งผิดกฎหมาย เราก็มีช่องว่างสำหรับตัวเองไงที่จะให้ตัวเองรอดนี่แหละมันคือความอยากของอารมณ์ที่ตัวเองเนี่ยต้องการ อัลลอฮ์ให้มนุษย์มีความรักในสรรพสิ่งหลายอย่างมากมันก็ไม่แปลกหรอกเวลาที่เรามีลูกมีภรรยามีคนรักคนที่ให้ผลประโยชน์กับเราเราก็รักเขาเป็นเรื่องปกติความใกล้ชิด ที่เราเคยรู้จักกันใกล้ชิดเราก็รักกัน แต่แปลกนะ ผมบอกว่าไอ้ความใกล้ชิดเนี่ยมัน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 ไม่เป็นประเด็นสำคัญสำหรับเราเลย เห็นหลายๆคนบอกว่าทำไมเชื่อล่ะเอาเขาเป็นญาติกันเขาสอนเราต้องเชื่อผมเองก็มีญาติตั้งเยอะแยะก็ไปสอนญาติใกล้ชิดเหมือนกันนะแต่ญาติไม่เอา ผมก็แปลกใจว่าไอ้ที่ไม่เอาเนี่ยไม่เอาผมหรือว่าไม่เอาหลักการ ก็พิสูจน์ผมบอกหลายหนแล้วนะให้พิสูจน์กัน อ๋อที่คนนี้เอาก็เป็นญาติญาติเขามาสอนเนี่ยเป็นญาติกันก็เป็นครูเขาสอนผมก็เป็นครูเป็นญาติด้วยแต่ไม่เอาไปฟังคนอื่น เอาตกลงไอ้ที่ไม่เอาเนี่ยไม่เอาผมหรือไม่เอาไม่เอาหลักการวัดกันได้ในพฤติกรรม เวลาแต่งงานใส่การ์ดเชิญอาเชิญอาจารย์อับดุลวะเฮดและครอบครัวและลูกๆอ้าวแล้วเชิญทำไมอ่ะ อ้าวเวลาเวลาวันธรรมดาเรามีเวลาว่างเราไปเยี่ยมอาจารย์ขึ้นบ้านก่อนกินข้าวเป็นไงบ้างลูกหลานสบายดีไหมทำงานอะไรล่ะสบายนะอ้าวทำไมคุยล่ะทำไมเรียกขึ้นบ้านอ่ะ เอาเวลาพูดอะไรฟังหมดเลยแสดงว่าเขารักเรา เขาเอาเรา แต่เวลาเปิดฉากอ่ะบิสมิลลาห์หะดีษนบีไม่เอา นี่มันชัดไงว่าลูกกับพี่น้องเราไม่เอาหลักการเอาเราแสดงว่าความรักที่เรามีให้ไม่ได้ผลบุญ ความรักที่มีต่อญาติพี่น้องรักกันบนพื้นฐานของความเป็นพี่เป็นน้องไม่ได้เพื่ออัลลอฮ์ไม่ได้ผลบุญ ต่อให้คุณนามสกุลเดียวกันแน่ แต่คุณรักเพราะนามสกุลเดียวกันเชิญเขาเพราะนามสกุลเดียวกันให้อภัยเขาเพราะนามสกุลเดียวกันไม่ได้รักไม่ได้เชิญไม่ได้ให้อภัยเพราะศาสนา ถ้าศาสนานี่ไม่เลือกหน้าตาเลย เราให้อภัยได้หมดเลยเพราะเป็นหลักการแต่นี่เราเลือก ชีวิตของเราในดุนยานี้ที่เห็นนี่แหละครับเดินตามซอยเนี่ยไม่มีความบริสุทธิ์ใจหรอกครับ แต่เราจะไปตัดคนเหล่านี้ทิ้งก็ไม่ได้เราต้องสู้เราต้องอยู่เอาหลักการเนี่ยมาใช้เองแล้วก็มาบอกกับคนอื่น นะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอกว่ามาตะรักตุบะดี ฟิตนะตันอะดัรรุอะดัรอะลัรริจาลิมินันนิซา อันนี้นิดนึงนะกระทบผู้หญิงด้วย กระทบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงไม่ดีแต่หมายความว่าผู้ชายเนี่ยอีหม่านแค่เนี่ยไม่พอ นบีบอกว่าตะรักมาตะรักตุบะดีฉันไม่ได้ปล่อยทิ้งเอาไว้หลังจากหลังจากฉันตายแล้วเนี่ยนะฟิตนะตันอะดัรอะลัล อะลัรริจาลิมินันนิซา ไม่มีฟิตนะใดที่หลงเหลือหลังจากที่ฉันตายไปแล้วเนี่ย อันตรายสำหรับผู้ชายมากไปกว่า ใครนะผู้หญิง ขนาดแต่งงานแล้วนะแต่งงานแล้วเนี่ยสามียังหลงภรรยาเลยถ้าภรรยาไม่เอาศาสนาพูดมันก็ต้องฟังและถ้าไม่ฟังไม่หูยานก็อะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ไหมหรือไม่งั้นก็ภรรยารวยก็ต้องคล้อยตามภรรยาไปมันก็เป็นฟิตนะห์ได้ทั้งหมดเลยแล้วผู้ชายแบบนี้อย่างเราเนี่ยที่มานั่งเรียนเนี่ยมีแค่กำมือเดียวเองไม่เยอะแล้วเวลาออกไปข้างนอกใช่ไหมเราก็ไปเจออะไรอีกมากมายจริงๆแล้วเนี่ยแบบนี้ถ้าออกไปข้างนอกก็เห็นแค่ใบหน้าแค่ยิ้ม นะเสร็จแล้วมันก็ไม่ต้องไปนึกอะไรเยอะเพราะเรารู้ว่ามุสลิมะมีเกียรติเนี่ยไม่มีใครคิดอกุศล แต่ถ้าหากว่าเราไปเจอคนที่ออกไปเป็นมุสลิมะเหมือนกัน มีอิสลามเหมือนกันแต่อิสลามอ่ะแค่ชื่อ นะแต่งตัวไม่เรียบร้อยพฤติกรรมก็ไม่ดี ทำให้ผู้ชายแบบนี้ ก็กลายเป็นโรคได้เหมือนกันหัวใจที่มันก็ไม่ค่อยเข้มแข็งอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนได้เหมือนกันเพราะพื้นฐานของเราไม่ต้องแปลกใจหรอกครับแค่ อยู่กับดุนยาอย่างเดียวไม่ต้องเกี่ยวกับศาสนาเรายังเอาหัวใจของเราเนี่ยไปรักหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ผันผวนไปโดยไม่มีมาตรฐาน อ่ะลองดูสิคนที่ไม่ใช่มุสลิมอ่ะเอาคนที่ไม่รู้จักอิสลามอ่ะความรักของเขามีไหมมีมาตรฐานมีหลักการยืนหยัดบนหลักการมีไหมไม่มีหรอกอารมณ์คล้อยไปยังไงเขาก็ทำแบบนั้นไอ้นี่มาใหม่เขาก็เอาไปใหม่เขาเปลี่ยนนี่คือธรรมชาติของมนุษย์ไม่ต้องแปลกใจถ้าเราไม่รู้ศาสนาวันนี้ใครมาหยิบยื่นให้เรารับ เราเราเอาคำนึงผลประโยชน์ของตัวเองอ่ะเรารับแต่ถ้าเอาศาสนาได้ไหมไม่ได้อ่ะ แล้วพี่น้องพอพูดเรื่องของการเรียนรู้ที่จะบอกว่าถ้าตามอารมณ์เนี่ย นะถ้าตามอารมณ์แล้วไม่ดีเนี่ย พี่น้องจะเห็นเดินไปตาม ซอยหน้าบ้านแล้วจะสงสารเขา หรือไม่งั้นถ้าเราทบทวนตัวเองเราจะสงสารตัวเองความหลงผิดที่เกิดขึ้นบนโลกดุนยา แล้วเราก็ยังดื้อด้านดื้อดึงที่จะยอมหลงเนี่ย ถ้าเราเป็นกาเฟรจบเลยจะไปทางไหนก็ช่างเถอะมันหลุดขั้วแล้วแต่ถ้าเรายังเป็นมุสลิมอยู่เรารู้ว่าตายไปแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ต้องไปนั่งอ่านหรอกไม่ต้องไปทำเราอีซีกูโบอ่ะมันหลงแล้วจะดึงยังไงอ่ะขนาดพูดกันได้ยินยังไม่มันยังเรียกไม่กลับเลย แล้วนี่ฝังลงไปแล้ว ตอกฝาลงเรียบร้อยแล้วขุดหลุมแล้วกบแล้ว เน่าเปื่อยไปแล้วจะไปเรียกกลับมายังไงอ่ะ ฮะเราคิดจะไปเอาคนตายเลยให้ฟื้นเราคิดจะมีใจ คือชัยฏอนมันชนะ ขณะเดียวกันเนี่ยคนที่อยู่อยู่เนี่ยช่วยกันดีๆไม่เอา เอาให้รอดไม่เอาจะไปเอาคนตายให้รอดมีลูกไหมลูกเล็กๆเราก็มีลูกเหมือนกันไอตอนให้ลูกกินน่ะดีใจให้ลูกมีกินพอลูกได้กินได้กินได้กินเราก็เราก็ไม่ได้มาตรฐานลูกมันกินเยอะจนลูกอ้วน พอรู้ว่าลูกเป็นโรคเราก็ผิดนะดิ เอาเราดูเรามีญาติพี่น้องเรามีกินเยอะเรามีกินที่บ้านมีแต่ญาติพี่น้องไม่มีเราไม่เคยให้ แต่เวลาพี่น้องจะตายเราจะเอาไปให้ เราต้องให้แต่ตอนเป็นไม่ให้เลยช่วยเหลือเลยพ่อแม่มีให้เลย เป็นห่วงทรัพย์พอพ่อแม่เจ็บแย่แสดงความรัก มะจะกินอะไรบอกฉัน ก็ไอตอนที่มะอยากจะกินแกก็มีสตังค์ไม่ให้แต่ตอนมะกินอะไรไม่ได้แล้วต้องเอาข้าวที่ต้มแล้วมาปั่นอีกอ่ะแล้วก็หยอดกินทั้งปากไม่ได้ต้องใส่จมูกอะมะจะกินอะไร มันไม่บิดรุ่นวาลีใดเลยมันไม่มันไม่ใช่เป็นการภักดีต่อพ่อแม่เลยอ่ะ เพราะฉะนั้นคนที่หลงทางในวันนี้คือคนเอาอารมณ์ตัวเองมาเป็นใหญ่คำพูดแค่เพียงประโยคเดียวถ้าอิสลามบอกแล้วเราไม่รับ